ไป อย่าเตะออกนะ ไม่งั้นมันไม่หลุดนะ
อืม
เดี๋ยวกินยา เออ
โอ้เพื่อเบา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 
ออก แบบนึง ออกแล้วนั่นน่ะเห็นไหมใหญ่ เหนียวน่ะ
เออทำเป็นไม่สนใจก็โห หมูใหญ่อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ นี่เล็กๆนะ อีกข้างหนึ่งใหญ่กว่านี้แน่เธอ
นี่เล็กเหรอเนี่ย
เออ
เอาข้างๆนั้นมันต้องแก้ยังไงพี่
พี่เขาใช้สมาธิก่อน รอก่อน อย่าชักเท้า เจเจ
ตายตายแล้ว
อดอีกอีกปึ๊กนึง ปึ๊กนี้แหละเจ็บ อย่ากระตุก อือหือลึกมาก เสี่ยวนิ้วอ่ะ ดูดิออกมาแล้วนี่ ดูออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่ทน ไม่งั้นใส่รองเท้าไม่ได้นะ
โอ้พี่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 ขอพักก่อนพักหายใจก่อน
ไม่ได้ทีเดียวเลย ออกแล้วดิ
อ๋อ
ออกมาแล้ว ออกออกมาแล้ว
โอ้โห เออโอ้โห
นี่แหละแม่มาหาเราทุกเดือน มาเลย
เบลไม่ยอมพามา
โอ้เธอมาเองก็ได้ค่ะ เธอบอกไม่มา มาก็ได้อู้
หลงทางมาก็ไม่ถูก
โธ่ ว่าเขาไม่ว่าเขาต้องทำงานเขาวิ่งงานอยู่ อย่ากระชัก อย่ากระตุก